มีน้อยสองขึ้นรถ
ฮะ วันนี้ปู่บอกว่าไม่ให้ไป
ปุ๊บอกว่าไม่ไปวันนี้
อ๋อวันนี้ปู่บอกไม่ให้ไป
แกไม่ให้ไป
อะไร <laughs> เขาส่งไปในไลน์ยังฝาท่อขนาดไหนรู้หรือยัง
โอ้
เออ
ย น้อยได้ไปอีกแล้ว ไปทุกวันเลยน้องน้ำมนต์ยังงงเลย
ไปทุกวัน
น้ำมนต์ถามดิทำไม
น้องน้ำมนต์ถามดิ
ย่าไปทำไมทุกวันถามดิ ถามย่าหน่อย
ก็รู้บอก น้องน้ำมนต์จึงบอก
ผัก10 บาทก็ไป หอมหอม 50 บาทก็ไป
ขอ 50 บาทก็ไป เอ้ยโอ้เหรอ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากเดี๋ยว
ไปไหนก็ถ่ายคลิปตลอดแต่
เออ
กี่บาทกี่บาท
ก็ถ่ายคลิปไปเห็นแต่ท้องฟ้า
เออ
อ๋อ จ้าจ้าจ้าเอาหมดเลยบอกหรือแบ่งกัน
นะ
อ๋อ
หน้ามนกำลังงงๆว่าทำไมถึงไปทุกรอบทุกรอบ
พี่เชื่อไหมตั้งแต่ผ่าตัดมาอะบอกสิ
สตาร์ทรถไม่ได้เลยอ่ะ สตาร์ทรถไม่ได้เลยอ่ะวิ่งตับแลบเลยเดินเดิน
เบามืดไปไหนก็
เดิน เดินรีบไปทันรถนะรีบเดินอยู่เมื่อกี้เนี้ย รีบเดินแบบนี้เลยอ่ะโอ้ อีหลีเนี่ย
เออ FC เชื่อไหมตั้งแต่ย่าผ่าตัดมานี้ ได้ยินสตาร์ทรถไม่ได้แค่ต้องรีบวิ่งรถคันไหนก็แล้วแต่จะไปไหน
เออ เออขอให้ได้ไป
ขอให้ได้ไปอ่ะ
ถ้าไม่ได้ไปคงจะนั่ง
นอกจากว่าป้าแตนเบรกแต่ว่า
เศร้า
เศร้า
เศร้าไป ตอนนี้ใครก็เบรก หล่อนไม่อยู่
ไปแล้ว
นี่นะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งเลยนะคะคอสมอส นะคะ ดอกใหญ่มาก เราก็พยายามประคับประคองรดน้ำทุกวันนะ เมื่อวานนี้ก็รดจนแบบ ดินช่ำแฉะแฉะช่ำไปเลยนะ นี่นะ โอ้โหนี่นะสวยมาก นี่นะ ว้าดอกไม้ ถ้ามันสมบูรณ์เนาะดอกมันก็จะใหญ่แบบนี้นะจีแต่ฝั่งนี้ ดอกก็จะเล็กหน่อยนะคะจีนี่นะ สวยมากเลยนะคะจี โอ้นี่นะสวยสวยสวย ตรงนี้ดอกใหญ่ๆนะจี ฝั่งนี้ดอกจะใหญ่ เพราะว่า ต้นมันไม่ค่อยถี่มาก แต่ฝั่งนี้นะมันถี่เยอะเกินไปนะดอกมันเลยเล็ก นี่นะคะ ไปเราไปดูนะคะ เมื่อวานนี้บ่าวมืดได้เกตดินไว้เนาะที่เราจะมากางเต็นท์นะ กางเต็นท์ ก็วันนี้เราก็จะติดซุ้มหัวใจนี่นะคะสิเพราะว่าเราร้อยซุ้มหัวใจกัน จะเสร็จแล้วนะคะแล้วอยู่แต่อากาศ เหลือแต่แปะอย่างเดียวนะคะ อ่ะนี่นะคะตี ว้าวว้าวนี่นะ แล้วก็จะเขี่ยเต็นท์กางเต็นท์ ระดับนี้นะคะนี่นะ นี่ ทางนู้นเราก็เกตดินถมดิน อย่างดีนะคะส่วนองค์ปู่ก็ วันนี้เราก็จะช่วยกัน ประดับประดอยทำให้สวยให้เสร็จวันนี้เลยนะคะด้านบนนะคะอันนี้เราก็จะเคลียร์อยู่เฉพาะด้านล่างนะคะ นะคะจีก็นี่นะดอกไม้ ท่อที่เราต้องประดับอีกนะคะเราก็ยังไม่เข้าใจท่อตรงนี้ป้าจะเอาท่อมาทำอะไรนะคะจี แต่เรารู้วันนี้เราก็นี่ไงจะติดรูปหัวใจ กับ ดอกไม้คอสมอสให้มันสวยๆนะคะจีไปเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะ เนี่ยสวยมาก เราไปดูนะไปดูท่อที่เราติดไว้เมื่อวานนี้สวยมาก นี่นะไป นี่ แขวนตุงก็เสร็จหมดแล้วนะ ทำอะไรก็เสร็จหมดแล้ว มีแต่ประดับประดอยนี่ค่ะ นี่นะคะแขวนตุง สวยนะนี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ นี่นะคะสวยมาก นี่เป็นนาควันอาทิตย์นะฮะ เป็นนาควันอาทิตย์นี่นะเมื่อวานนี้ นี่นะคะที่เรา ฝีมือสวนะคะตอกหลักก็ ตอกกันแบบ ง่ายๆนะคะสิ นี่นะ นี่นะสวยสวยสวย นี่นะ นี่นะสวยมาก แล้ว รอบๆสวยมากเลยนะคะสิ ป้าเนี่ยค่ะสีมือสวสว นี่นะ เนี่ยสว นี่สวก็ทำได้นะแล้วเราไปดูด้านฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นก็จะสวยงามเห็นด้านหลังนี้ป้าจะ เอาป้ายมาติดว่า เป็นองค์ปู่ปาริกิตหรือเปล่านะคะที่เนี่ยก็สวยมากเลยด้านหลัง นี่ ไม่น่าเชื่อนะคะสวก็ทำได้นะ นี่นะ โอ้โหนี่นะ นี่นะฝั่งนี้ก็ ฝีมือสวทั้งนั้นนะสว ถ้าเกิด ลุงช่างอยู่นะลุงช่างก็ จะทำกับพวกเรานะฮะตี นี่นะคะสวยงาม อุ้ยดาวเรืองไม่ดาปลูกไว้มีดอกพันธุ์นี้พอดีเลย โตเร็วมากๆอันนี้นะคะสวย โอ้โหนี่นะสุด นี่วันเสาร์กลางคืนนะคะ นะสวยมากเลยนะคะพี่
สวยนะ FC สวยนะ
นี่นะ ดูดอกไม้ประดาดูเห็นต้นเล็กๆมองดูอีกทีอุ้ยมันใหญ่เร็วนี่ว่ะ นี่นะว้าออกดอกแล้ว นี่นะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น นะ นี่นะคะ ดอกไม้เสี้ยนฝรั่งเนี่ยอยู่ทนนะคะพี่ ทนมากๆเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ก็ดอกพังพวยนะคะสีม่วง นี่ สวยมากเลยนะคะพังพวย โอ้นี่ดาวเรือง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ